เปิดกองสร้อยนาคี นาว ทิสานาฎ VS แคทรียา อิงลิช ปะฉะดะสุดแซ่บ เดินเครื่องถ่ายทำมาได้สักระยะแล้วสำหรับละครแฟนตาซีลี้ลับอิงความเชื่อเรื่องตำนานนางนาคี อย่างสร้อยนาคี ทางช่องเจ็ด ซึ่งนำแสดงโดยนางเอกสาวมากฝีมือนาว ทิสานาฎ ปะทะกับแคท แคทรียา อิงลิช รุ่นพี่ที่ฝีมือแซ่บพอกัน รวมถึงนักแสดงชั้นนำอีกมากมาย ล่าสุดทางทีมงานปล่อยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำฉากปะทะกันของทาวดี นาว ทิสานาฎ และอังกาบ แคท แคทรียา ในถ้ำสุดลึกลับ สาวนาวสวยสง่าในเครื่องทรงนางพญานาคีสุดอลังการ ส่วนแคทที่รับบทเป็นมนุษย์สาวก็สวยไม่ส่าง เรียกว่าแค่ภาพเบื้องหลังที่ปล่อยออกมา ก็ทำเอาแฟนๆออกปากชมบอกน่าดูมากๆเลย เอาเป็นว่าแฟนๆอดใจรอกันอีกนิด ติดตามสร้อยนาคีได้เร็วๆทางช่องเจ็ดจ้า